มาของพระคุปตาจ่าทิเดศมันหนักขนาดไหนมัชฌิมาก็อย่างนั้นเอาให้ถึงกันถึงกันนั่นน่นเดียวมัชฌิมาเราอยากมัชฌิมาของทิเดศมาใช้เลยถ้าเราไดต้องการแต่มัชฌิมาของเจ้าให้เรียนสิ้นความหนักเบาของเราที่มันแสดงอยู่ภายในใจมันมีความหนักเบาแค่ไหนมีความดื้อด้านขนาดไหนภายในจิตต้องใช้อุบายทรมานมันจนให้ถึงกันนั่นนั่นแหละถึง มัตฌิมาเหมาะกับการฆ่ากิเลสประเภทนั้นๆมัตฌิมาคือมาที่โลกหมายกันก็คือความที่เกียดอ่อนแอนขนงที่พอดีพอดีพอดีนะมัชฌิมากิเลสมันจะไม่พอดีไงมัตฌิมาต้มมองทํให้เป็นนันคอควรจะตายมากนลงไปควรจะอะไรเม่าผมเม่ากลงไปตามการตามเวลาตามสถานที่ตามเหตุการณ์ที่เกิดจะทําอย่างนั้นนั่นนั่นแหละเรื่องมัชติมา หน okay. ุมัชฌิม้าวิเดชอย่างที่เราเราท่านเห็นกันนี้หนุมัชฌิม้าวิเดชสร้างจะทำอะไรบ้างเล่นม้ยเหรอเพราะมันจะเดินไปวิชาทางหนุมัชฌิมาเหรอเนี่ยวิเดชมันเอาเรื่องุเจ้ามาใส่เข้าไปแล้วมันอยู่ข้างหลังนนั้แล้วมันขึ้นปีนบนหัวคนบนหัวใจคนนล้บนหัวอยู่บนหัวเลยรคำว่าธรรมะนั้นเป็นของกลางก็จริง แต่จะ่นำมปปฏิบัติต้องแยกมาตามประเภทให้เหมาะกับตฤนิสัยของตนที่จะนำไปใช้คือธรรมะคำว่าเป็นของกลางมีทั้งอย่างหย่อนอย่างกลางอย่างอุกฤจคืออย่างเยื่อมเด็ดขาดสำหรับผู้ที่นำไปปฏิบัติก็ปฏิบัติทั้งสามอย่างนี้เหมือนกัน คือตามการเวลาหรือตามเหตุการณ์สถานที่ที่ควรจะใช้ธรรมะประเภทนั้นนั้นให้เหมาะกับวิเลทที่มีภายในจิตใจของตนไม่อย่างนั้นมันก็ไม่เหมาะสมกันมันแก้กันไม่ได้ควรจะหนักแต่เราไปเบาเสียนนมันก็ไม่ได้ควรจะเบาแต่ไปหนักอันนี้มันก็ไม่ถูกก็เหมือนกับเครื่องมือทํางานนั่นเองงานประเภทใดที่ควรใช้เครื่องมือชนิดใดในข้างต้องทราบเองควรจะหนักจะเบาจะใช้เครื่องมือประเภทใดให,ให้เหมาะสมกับงานนั้นๆ นายช่างเขาก็ทราบของเขาเองนี่เราเป็นนายช่างสั้งรบบเราเราควรจะท่างในตัวในตัวเองขนาดไหนที่ผิดมันดืดดึงขนาดเวลานั้นหละเอาให้หนักขนาดไหนที่มันอ่อนเยดลูงล,ลงไปแล้วมันย้อนลงไปแล้วปฏิปทามันก็ต้องต้องย้อนยานลงไปตามนั่นแหละแลมันเข,ข้าขั้นละเอียดควรจะช่างความละเอียดก็ต้องช่างความละเอียดจะไปผ่าผลนั่นก็ไม่ได้มาหักรู้ในตัวเองนั่นแหละ ึงเวลาเด็ดมันก็เด็ดถึงเวลาหย่อนก็หย่อนแต่ไม่ใช่ว่าย่อนด้วยความอ่อนแหย่อนตามความเหมาะสมที่ควรท้ายในายการนั้นๆกับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับตนคือที่เล็กมีเคีอการปฏิบัติเหมาะสมเดียวกับมัชชิมาถ้าได้ผลมาโดยน้ำหนักถึงขนาดที่จิตมันมันหมอบราดลงไปด้วยการทรมานอย่างหนักเนี้ยขนาดที่มันหมอบราดเราจอไปาตามตีมันยังไงมันหมอบราดลงเข้าเข้าสู่ความโวก แล้วก็เป็นผลนั่นเองแล้วก็ชมผลสวยผลนั้นจนกว่ามันจะแสดงตัวออกมาอีกในท่าไหนพอถอยออกมาจากนั้นแล้วมันจะไปท่าไหนค่อยต่างไปน่ะนี่ยกตัวอยา่างคือกนาจิตที่เราได้พิจารณากันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยยังเอาจิงเอาจางังจนถึงเหตุถึงผลประจักษ์กันภายในใจิตใจจนกระทั่งถึงเก้าอยู่ความราบห้าแล้วเป็นนั้นมันก็ต้อง ต่อยให้เป็นเช่นนั้นไม่ไปแตะต้องอะไรเลยนะเป็นผลเกิดขึ้นมาจากการพรมาัอย่างหนักเวลาได้ผลก็ได้ผลอย่างเต็มภูมิก็สไว้ผลในขนานั้นความสงบความสว่างสวายจะแสดงอยู่ในตัวไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็จะไปชำระอะไรเราจะไปพัมลังกอะไรในขณะนั้นย่อมสติปญนามีก็ชาคนอยู่เท่านั้นไม่ทํางาน เป็นเ,าาเร,รื่องรอบรางความอย่ตนนั้นพอจิตถอยออกมาจะแสดงการดื้อดึงฝ่าพื้นเนยต่อไปอีกนั่นแหละที่มีเป็นโอกาสที่จะตามไปตามความหนักเบาของกิเลสที่มันแสดงขึ้นมาเนี่เรียวกว่าความเหมาะสมกิเลสก็มีหลายประเภทธ,ธรรมะก็มีหลายขั้นผู้ทีน่นำมาปฏิบตัติก็ให้เลือกเอาตามริในลสัย่แสงตนที่เห็นว่าเหมาะสมกับธรรมะนั้นๆ ที่จะนำมาีิเรตมาแก้ีิเรตประเภทนั้นๆลำใหญ่ก็มีตรงนี้ที่อีกอันหนึ่งครูวาอาจารย์ที่ท่านเคยหนักตามปลดิษนิสัยของท่านมาอย่างไรเวลามาให้อุบายสั่งสอนบรรดาทุกสิทธิ์ก็รู้สึกจะมีนิสัยนั่นแฝงมาด้วยหรืออย่างเด่นก็มีไม่ต้องเพียงว่าแฝงมาด้วยต้องเป็นนิสัยของท่านมาการที่ท่านจะแสดงให้คนทั่วไปฟัง เบิกมาญาติอันเหมาะสมดีงามนั้นเป็นแต่การเรื่องของบุคคลการสแสดงในวงใกล้ชิดเฉเพาะอย่างยิ่งอย่างท่านอาจารย์มั่นท่านจะ,สะแสดงอย่างเป็นเม็ดเป็นหน่วยอย่างเผ็ดร้อนมีมีมสแสดงว่านิสัยของท่านท่านเคยฝึกทรมานที่เลสหรือปราาปรามที่เลสท่านปราบปรามมาด้วยอุบายด้วยวิธีการอย่างนี้นี่ ถึงการที่จะมาสอนนุสิตลงหาที่อึิษาอบรมเพาะอ,อย่างยิ่งคือนักปฏิบัติด้วยกันล้วนๆท่านจะแสดงให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มภูมิของท่านที่เคยได้ปฏิบัติได้รู้เห็นมาอย่างไรแต่บรรดาลูกศิษย์ที่ไปร่วมศึกษาเวลาท่านแยกแยะไปตามคนหมู่มากเป็นประชาชนที่ไปเกี่ยวข้องท่านก็แยกแยะไปให้เหมาะสมกับคนที่มาเกี่ยวข้องเท่านั้น เป็นบางการที่เป็นเรื่องนิสัยของท่านจริงๆก็แสดงในวงใกล้ชิดนั่นจะได้เห็นลวดลายของท่านว่าเป็นยังไงและพร้อมทั้งจะได้ย้อนพิจารณาถึงปฏิบัติการในหลวงท่านมาตั้งแต่ก่อนจนกระทั่งถึงน,นมาเป็นครูบาอาจารย์ท่านมีวิธีการอย่างไรก็คือมีวิธีการดังที่ท่านสอนเรานั่นเองอย่างเผ็ดร้อนเอาจริงออกจาิงออกเป็นออกตายเข้าว่าเลย นี่ครูบาอาจารย์ทั้งหลา,ายจินมากล้วนิสัยนั้นมาใช่อยู่เสมอเพราะนิสายนี่อยู่กับตัวเองออกได้ง่ายๆอย่างอื่นซึ่มาใช่นิสัยมันก็ต้องมีการดัดแปลงไปตามสิ่งที่มาเกี่ยวข้องเป็นเพื่อการเพื่อเวลาเท่านั้นไม่เสมอไปเหมือนนิสัยหลังนิสัยเป็นหลักเสมอไปจะดงได้เต็มเม็ดเต็มหน่อยถ้าเป็นตามนิสัยแล้วได้เต็มเม็ดเต็มหน่อย คำว่าน,นื้สายนี่หมายถึงว่าพื้นเพแห่งริยามัญญาวิธการแสดงออกเป็นอัศจรรย์ธรรมก็เป็นอีกอย่งที่นํามาแสดงนั้นท่านปฏิบัติอย่างนั้นท่านรู้ริงเห็นจริงด้วยวิธีการอย่างนั้นท่านออกแสดงมาก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเผ็ดร้อนเช่นเดียวกันถึงใจทั้งผู้แสดงด้วยถึงใจทั้งผู้ฟังถึงใจทั้งการที่จะถอดถอนเดีคือมันไม่มีอะไรสงสัย ฟังล้วมันถึงใจถึงใจทุกอย่างแล้วไม่มีสงสัยกําลังใจนั้นก็มีมาเองแล้วที่จะนําไปปฏิบัติต่อตัวของเราเองก็ควรจะให้เป็นอย่างนั้นถึงคราวที่จะเด็ดก็ให้เด็ดมี่จ่อ่อนมีย่อนดานลงไปตามสภาพของขาดของขันของจิตใจเราก็อ่อนไปตามสภาพตามการตามเวลา จิตใจของเราเรียกร้องหาความช่วยเหลืออยู่เสมอเพราะถูกค่าสึกกดขี่บังคับอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกับคนที่ถูกกดขีบ่บังคับเรียกร้องหาความช่วยเหลือ,อไม่ผิดกันมันไปเจออันตรายอะไรมีใครจะฆ่าจะฟันจะเรี่ยจะจีงอะไรต้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย,วยเป็นธรรมนานี่จิตใจที่ถูก กดขีบบังคับจากค่าสุอวิเดศทั้งหลายก็เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราเช่นเดียวกันเราจึงไม่ควรนอนใจเมื่อได้รับการเรียกร้องาอจากทีผ่้จักจิตซึ่งถูกวีเดศเดียบย่ำทำลายจึงควรหาบายช่วยเหลือ่วยเหลือตัวเองนั่นแหละหรือบายวิธีต่างๆเพราะเราจะเป็นผู้พึ่งพิงอิมภ์ใใสายจิตนี้ไปตลอดกาล ไม่มีการใดที่จะแยกจากจิตเพราะจิตกับเราก็คืออันเดียวกันเป็นจิตวิยญาณหนึ่งที่เรียกว่าเราอันหนึ่งเรียกว่าจิตเท่านั้นเวลาสรุปความงไปแล้วก็คืออันเดียวกันจิตกับเราเป็นสิ่งอันเดียวกันจะต้องได้รับผิดชอบกันไปตลอดสายไม่มีการใดที่แยกจากจิตอจิตเรียกร้องหาความคือเหลือจากเรา เราจึงไม่ควรนอนใจให้ความเชือแก่จิตเป็นเต็มความสามารถตลอดไปจิตจะได้ผ่านพ้นจากอันตรายนั้นๆเป็นลําดับลําดับจนกระทั่งถึงผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยสิ้นเชิงทีนี้ความสู่ความสบายหายห่วงหายกังวลทั้งหลายก็คือเราเองเป็นผู้ได้รับนี่เป็นหลังใหญ่ของเราผู้ช่วยตัวเองต้องช่วยอย่างนั้นครูาอาจารย์ท่านก็เป็นผู้แนะนําสอนโยบายต่างๆและนําันนั้นไปช่วยตัวเอง ในขณะที่ฟังก็เกิดผลเกิดประโยชน์นี่เป็นปเชนิดหนึ่งเราจะนำอุบายจากท่านไปอบรมสั่งสอนหรือฝึกฝนทรมารเราเราก็นําไปทําให้เกิดประโยชน์อีกชั้นหนึ่งประโยชน์อันนั้นแหละเป็นประโยชน์สําคัญอีกชั้นหนึ่งคืออุบายที่ผลึกขึ้นมาด้วยสติปัญญาของตอนเองแล้วกินไม่หมดถ้าเป็นอุบายสติปัญญาของตอนก็อื่นยื่นให้อย่างนี้ ย่อมมีขาดเขิองบอกพร่องเป็นธรรมดาเวลาเขาไม่หยุดยื่นให้ผมไม,ไม่ไม่ทราบจะกินอะไรจะใช้อะไรตัวไม่มีสติปัญญานําออกมาใช้ผิดขึ้นมาเองไม่ได้ด้วยความฉลาดท่องต่อวาระสติปัญญาที่ครูวารจาัแนะนําส,สอนจึงเพื่อประโยชน์ในปัจจุบันคือขณะที่ฟังด้วยเพื่อประโยชน์ในวาระต่อไปที่เราจะนําอุบายวิธีนี้ไปเกิดขึ้นให้ได้บอกได้ผลมากมากขึ้นไปโดยยางนึ่ถ้าเกิดขึ้นใน การผิดโดยอาศัยครูบาอาจารย์เป็นทุนทุนให้อุบายแล้วเราก็ไม่จนกรอกจนมูถึงข้าวจชาเป็นจำใจมาอย่างนี้ไม่พึ่งไขรน่ะหยุดที่เป็นนักธรรมะที่ได้ต่อสู้ทางด้านจิตสำนามาพอทั้ทงคนแล้วถึงข้าวจชาเป็นจริงๆแล้วจะไม่พึ่งไข่จิตประวัติเข้าภายในท,ทันทีมันพึ่งไม่ได้จะพึ่งไข,ข่ใครก็ตายเต็มตัวว่าง ความตายเต็มตัวสติปัญญาแม้จะมีเต็มภูมิก็มาช่วยกันไม่ได้นะขณะนั้นต้องเป็นเรื่องของเราจะติดขึ้นมาช่วยเราเองนี่เพราะฉะนั้นเราจึงต้องพยายามติดตั้งแต่วันนี้ที่ยังไม่สายเกินไปมีสติปัญญาเท่าเทียมกับกลมายาของกิเลสที่มาแสดงอยู่ในขณะนั้นๆเฉพาะอย่างยิ่งในขณะตายขาดโลกกลัวกันเรื่องความตายนี้มากไม่มีอะไรเหนือกว่าเรื่องความกลัวตาย เพราะนั้นเราจึงต้องพุ่มเทกำลังสติปัญญาลงให้ทันกับอุปายของกิเลสที่ตัวตายถ้าเกิดความก้าหาและรู้ความจริงขึ้นมาแล้วมันก็ไม่กลัวเราเมื่อมันยังไม่รู้มันก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาเมื่อรู้เข้าถึงความจริงด้วยกันแล้วอันใดมันก็จริงไปหมดไม่ใา่จะไปหากลัวอะไรเหมือนหลอกตัวเองนะความตายก็ทราบแล้วมันตายไปยังไงจึงเรียกว่าตายเนี่ย รู้ชัดเจนมันกระทั่งถึงความสลายแห่งดินน้ำลมฝ่ไม่ลงไปตามสภาพของมันมันไม่เห็นมีความจะทุกข์ระท้ามในการสลายตัวของมันเองแต่เหตุไรเราใจซึ่งเป็นของไม่ตายล้วไปทุกข์รท้ามหวั่นไหวกับเขาไปกลัวเขามีอย่างเลยวะเน่เพราะอย่างนั้นก็ะทตดขันมันไม่โง่มันก็มางงอยู่กับมนุษย์เราผู้เป็นเจ้าของนี่เองแล้วต้องผิดความฉลาดให้ทันกับข้ากับขันกับตัวเองคือจิตกฎมายาที่เกิดขึ้นจากจิตจะให้ทันกันแล้วมันก็ไม่กลัวกันแต่กลัวอะไรมันมีความจริงแต้โลกนี่ เรียนทำก็คือเรียนความจริงซึ่งมีอยู่เต็มโลกเต็มสารทั้งท่านทั้งเรามีเต็มไปหมดตั้งแต่ความจริงนล้วนท้าสติปัญญาเลยผิดตัวขึ้นมาให้ทันกับเหตุการณ์ทึ่มีความจริงอยู่ในโลกเช่นเดียวกันแล้วมันก็ไม่หวั่นไหวกันงันต่างจริงอยู่สมัยเป็นก็เท่าเดิมตายก็เท่าเดิมในความรู้สึกนั้นเพราะเป็นก็เป็นมีความจริงนั้นก็เป็นความจริงอันหนึ่งตายก็มีความจริงอันหนึ่งเนี่ยมันไม่มีอะไรผิดแตกกันเป็นแต่เพียงความเปลี่ยนแปลงของธาตุขัน โลกย้ายไปมาเท่านั้นเองทันวานิจังนิจังมันแปลแภาพตัวของตัวนิจังเองมันไม่ทราบว่ามันเป็นนิจังมันไม่ทราบเป็นทุกขังไม่ทราบเป็นอัตตานะก็คือจิตผู้นี้แหละไปให้ความหมายเพราว่าเขาเป็นนิจังทุกขังอัตตาตัวหลงอนิจังทุกขังอัตตาก็คือตัวจิตนี้ไม่ใช่ผู้อื่นใดเพราะฉะนั้นจึงต้องพิจารณาสิ่งนั้นเพื่อให้รู้ทั้งสิ่งนั้นด้วยทั้งจิตผู้ไปเสดสันต่างๆไปทำความหมายต่างๆให้รู้ตัวเองด้วยเมื่อตัง ลูกทั้งภายนอกภายในแล้วนั่นแหละมันถึงไม่กระทบกระเทือนก่อนอะไรจะเป็นจะตายจะอะไรจะโยงย้ายเปลี่ยนแปลงไปไหนมันก็ทราบตามความปริญของมันสมายเรียนทำเรียนเพื่อความสมายเพื่อความเพื่อ,อความหลอกแก้ความหลอกลวงที่เกิดอยูนภายในจิตทั้งตนให้มีสิ่งใดที่จะหลอกลวงยิ่งกว่าเราหลอกลวงเราเองโลกมันต้มถุนกันเราต้มถุนเราเองสิมันต้มถุนมากยิ่งกว่า สิ่งพาหน้อกมาต้มถึงหลอกนี่ตลอดเวลาเรายังไม่ทราบว่ากฎหมายนี่คือเรื่องหลอกตัวเองล้นล้วนการเรียนธรรมะจึงเรียนเรื่องตัวเองเห็นชัดเจนทั้งความปลอมความจริงแล้วก็แยกกันอยู่ตามความจริงของตนของตนข,ของสิ่งนั้นของสิ่งนี้นมันก็สบายธวรมะาพ้นทุกข์ก็คือพ้นจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในตัวเองสิ่งที่จะก่อควรเป็นความวุ่นวายขึ้นมามันสิ้นไปเสียหลับใจ ไม่มีอะไรเหลืออิปันจิตใจท่านเรียกว่าพ,รพ,รพ,รพร้นีพ้นตรงนี้นะราานพรจะโดดขึ้นไปโลกนั้นพระทิพพระจันทร์ข้างคานที่ไหนนะั่นเป็นความสําคัญของจิตที่ยังไม่เคยรู้ความจริงอย่างแท้จริงว่ามันเป็นยังไงความพ้นเป็นยังไงความติดข้องเป็นยังไงมันติดข้องอยู่ที่ตรงไหนมันผ่านกันไปได้ที่ตรงนั้นก็เรียกว่ามันพ้นอืมันหลุดจากกาันไปเหมือนกับม,ม,มืดสว่างนี่นะมืดมันมาจากที่ไหนสว่างมาจากที่ไหนมันก็อยุ เกิดในที่แห่งเดียวกันความโง่หมดไปความฉลาดมันก็เกิดขึ้นแทนที่กันเท่านั้นมันอยู่ในจุดเดียวกันอืความหลุดพ้นกับความติดข้องกเหมอนกันพ้นจากความติดข้องมันก็หลุดพ้นฮะพ้นจากทุกข์มันก็เป็นสุขพ้นจากทั้งสุขทั้งทุกข์แล้วก็เป็นบรมสุขนี่มันก็อยู่ในจิตอันเดียวกันท่านั้นเองไม่อยู่ที่ไหนรู้ที่นี่แล้วมันก็ไม่หวั่นไหวไม่สําคัญมันหมายปลายฐานการเวลาเดี๋ยวตะคุกเงา ไม่จตคุบงเงาบอกก็รู้เงาวกว็ารู้เป็นคุบอะไรทั้งตัวก็ไม่แต่คุบทั้งเงาก็ไม่แต่คุบปงดูสมัยทีน,นี้การู้รอบเหมือนั่งตะวันเที่ยงรงทิศละแล้วมันไม่มีเงามันรอบตัวหมดนี่เมืมม่อปัญญารอบจิตแล้วมันก็ไม่มีเงาเงาคือกิเลสมันก็หมดไปปัญญารอบตัวอยู่สมัยนี่หละคำพ้นโลก โลก,กหมายถึงอยู่ในหมายถึงจิตเนี่ยที่มีโลกแห่งสมมุติมันครอบงำจิตอยู่แยกกันไม่ออกกันตัวโลกแก้ตรงนี้หมดแล้วมันก็เป็นธรรมเป็นธรรมนุนล้วน,นแขนแกรสมายหาให้เจอไม่เจอมากก็ให้เจอต้นทางก็ยังดีหลักจิตเป็นใจเป็นสําคัญเป็นหลักใหญ่โตมาก สำหรับผู้ท่อง,ทองเทียนนวมาตัดสงสารขอจงยึดหลักศิลให้ดีไปปฏิบัติอบรมจิตใจให้มีหลักมีเต็มไปไหนถ้าหลักของใจดีแล้วเราไม่ต้องวิตกวิจารในการจะเกิดจะไปพบใจไปไหนก็ไปเถอะความดีแล้วจะไม่ทําผลให้เสียจะต้องมีดีอยู่กับใจใจที่มีหลักแห่งความดีประจําตนนั่นแหละถามมีอันนีน้แล้วจะกลัวท้าแล้วก็กลัวจะยิ่งเป็นการทําลายประเด็นซ้ําเข้าไปอีกกลัวจะไปเกิดที่ไหนกลัวจะไปตกนรกกลัวจะเป็นทุกข์เป็นร้อน แต่ไม่ได้สร้างความดีเพื่อเป็นการลบล้างซึ่งความชั่วหรือเป็นการส้านฐานเป็นการต้องกันตัวเองเลยเห็นนี้กลัวเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์ขึ้นไม่ใช่เป็นของดีคือมันมันไม่ใช่เหตุผลที่จะเป็นไปเพื่อความหวังของตนว่าไม่ต้องการด้รับความทุกข์แต่มันก็ต้องทุกข์เยดีทางเหตุผลนวเราต้องรีบแค้ร์ไขเราจะปฏิบัตินี้สันสวดกุศลธรรมาฟังเสียตั้งแต่ยังไม่ตาย แปลว่าอะไรกุศลาธรรม,มาตายแล,ววล้วมืสวดวจนเต็มมาเต็มมาเฮ้ยเรานี่ไม่อยา่างยุ่งไม่งั้นแล้วก็จะมากขึา,ขตามตัวถ้ามันเต็มใจเราเนี่ยกุศลาธรร,รม,มาแปลว่าอุบายของความฉลาดเอาผลิดขึ้นมาให้มันเกิดความจะเดี๋ยวฉลาดทานกับกิเลสที่เป็นความโง่เขาทาผลให้โง่เขาก็คือกิเลสกุศลาคือหมาขึงรรมาคุยสได้แก่ความฉลาดแก้วความงโง่สี่าัในจิตใจมาแล้วกุศลางกุศลาก็ต่างตายแล้วมันแสนสมัย มันต้องพยุกอะไรไอผู้ไปเสวกุศลาเองก็ไม่ทราบกุศลาคืออะไรไปเสวจินงินยินทองเขาโหเปล่ามันเกิดประโยชน์ <c oughs> เอ้อเบ่ง <c oughs> ั่นจริงนี่กุศลาทามากระดูจิตของตัวเองมันถน,ดนัดหรือไม่เวลานี้อากุศลาทามามันมีโง่อยู่ในจิตใดบ้างภายในาจิตนี้เอออัปยากตาทรมันกลางๆมันคิดยังไงมันเป็นกลางคิดแลวเป็นกุศลทิดแลนเป็นอกุศล มันบริสุ am, ทธิ์แล้วมันก็เป็นอัพยกตธรรมเหมือนกันถ้าเราจะจะ,จ,จะแยกสมมติมไปตรงนั้นจะกินเราธรรมดานเป็นไปไม่ได้ท่านแยกไว้เป็นธรรมหลายประเภทนี่ละลันใหญ่อยู่ที่กุศลธรรมอกุศลธรรมาอัพยากตธรรมาภายในตัวของเรานี่ทั้งนั้นสร้างให้พอกุศลธรรมาให้ตัวให้มันพอเนียตายแล้วนิมนต์พระมามาติกาพุ้ชาหรือไม่ไม่เป็นปัญหาอันนี้โลกเขานิยมมันว่าการทำารรมะอ่ไงนั่นแหละ เหตุผลหลักฐานอันแท้จริงมันไม่ค่อยได้หลักฐานือเหตุผลอันแท้จริงก็คือกุศลธรรมมาภายในตัวเองนี่นี่แหละเป็นการถูกต้องตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ผิดการสาร้างกุศลธรรมมาแก่อกุศลธรรมมาภายในตัวเองแก่ตรงนี้สร้างตรงนี้ใน,นเทศเสมอเนี่ยขว่ามากตามมงทิเทศในชุนทุนมากพรไปสร้างขันตรงนี้เอาใหญ่เลย เวลาหลงตาบัวตายนั้นยินมาไปเที่ยวกว้านข้างไม้ลำบากลำบนท่านมาปุชลาธรรมาปุชลาทรารมหลงหลงตาบวตาัว,าว <c oughs> ตายแล้วน้าเออตาลตายทั้งหลงตาบัวท่านวพยายามสร้างกุศลความฉลาดมาโดยลําดัดดบบจนเต็มปฏิกําลังความสามมาทามันจะจมให้มันจมไปเออ้าความฉลาดถึงจนไม่ได้มันจมไปไม่ต้องมาสุชลานไม่ก็ประโยชน์วางนี่เลยจะกวนขึ้นมาทำไมพระจะกวนพระธรรมขัวังสร้างไปให้มันถอย เวลามีชีวิตอยู่ไม่สนใจเวลาตายแล้วไปเกี่ยวก,กวาเนาะพระธรรมมาตาม,มามาคุศลาทำมายุ่งไปหมด้วสวนมาทางก็มีแต่พิธีนะให้พวกนันะสับปะหลังเลยเขาจัดนั่นจัดนี่นแม่จัดผ่าไส้ี่วรนอะไรก็้เขาจัดแล้วเราก็ดำด,ม,ดมมาถวายท่านั้นเป็นพิธีอน,นหนึ่งเอ้ยน้ำพักน้ำแรงตัวเองที่จะทำแสดงความพอ,อ,อพอใจด้วยตัวเอง เป็นสมบัติของตัวเองเป็นเจ้าผ้าเป็นเนื้อหนังของตัวเองเกี่ยวกับญาติกระวงกับพ่อกับแม่ไม่เห็นแสดงมาจะเป็นพิธีพธิสีในเรื่องน,นีแต่เรื่องพิธีทั้งหมดทีนี้ความเป็นความตายความสุขความทุกข์มันไม่ใช่พธิธีมันเหยียบย่ำทำลายอยู่กับหัวใจของคนเพราะนั้นเราควรจะแก้ที่ตรงนี้จ้ให้พอพอ,พอเมื่อมันพอในใจแล้วรู้เองอีในงานสมบของพ่อวัวนี่หรอทาให้คนเห็นเพราะ โลกมังไทยลนี้สมัยปัจจุบันนี้ไม่เห็นมีตายแล้วยุ่งพุชลามาติกาพันยุ่งไปหมดเลยดีไม่ดีดหออว,วิธรรมมาตั้งกึกลงไปสวดกันทั้ง,งว,งนวนันทั้งค,คืนไม่ท้าววิธรรมหมายของมว่าไงสวดกันวันนั่งคำคุณยังรุ่งนี้จะเสียงอรืกระทึกคือโคมหาความสงบสงัดที่จะเป็นไปก็ความสงบเย็นใจก็ไม่ได้นี่จึงห้ามเลยอย่ามาสวดอะไรอะไรไม่ให้สวดทั้งนั้นเราห้ามเดเลย แล้วภากท่านมาก็อ้าวหลักที่ถูกต้องจะบางสกุลเอาบางสกุลท่านใครมีประทาอะไรมาบางสกุลเสร็จแล้วจะถักสักทีให้พออเนี่เหมาะเหมาะถูกต้องตามหลักของพระพุทธเจ้าทำอย่างนั้นจริงด้วยสั่งอย่างนั้นให้ทาอย่างนั้นไม่ให้ทำอย่างอื่นให้โลกได้เห็นเป็นเรามีแบบนีฉบับของเราแล้วไม่ได้ทำแบบสุ่มๆดาวๆถึงแม้จะป่าก็ตามเอ มีหลักมอีอย่างนั้นแหละทําอะไรต้องมีเหตุผลม,มีหลักมีเกณฑ์แต่เอาตัวตัวเสนีมาเบียดซํำทำลายศาสนาจะเหลือนแต่ชื่อความจริงจะไม่เหลือนี่แหวนเลยมีศาส,สนาพุทธีเป็นโมดเต็มบ้านเต็มเมืองไปที่ไหนกว่าจะเข้าถึงตัวจริงเลยไม่เจอตัวจริงก็เลยไม่มีนี้แต่พิธีเต็มบ้านเต็มเมือง ในทน่นไม่อยากไปเกี่ยวข้องเขานิมนต์ไปที่ง่นที่นี่เฉพาะอย่างนี้นัินกรุเทพดุสิตลุหานีมนต์ไปกุชลามาสิกาบางสกุลเอ้ยให้ไปเลยมันไปกี่ควางเขาระหว่างนี้อ่ะอ้าวิที่ไปน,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 นะความจริงแล้วมัอยากไปยุ่งนี้จะพิถียุ่งเลยกว่าจะได้ทําอะไรหนึ่งโอ้โหพิธีว่าแบบทำการรอบด้านรอบเมืองศาสนาจะจัดงาพิธี ทำต้องทำให้จริงให้จังให้ถูกตามเหตุตามผลก็นโอ้โหบุตร้ายหลังจะได้ถือเป็นกติตัวอย่างอันดีงนั่นหลักความดีตรงนั้นไม่อยู่ที่พิธีใจแต่พิธีเอาขังได้แท้ได้ขังในสิ่งที่ไม่ขังเตาในสิ่งในสถานที่ไม่คันถ้ามันถลอกกอกเปิดแล้วไม่หายามมันใส่มันเกิดประโยชน์อะไรคันที่ตรงไหนก็เก่าที่ตรงนั้นนี่จริงที่ตรงไหนพิจารณาที่ตรงนั้นนี่แหละเรื่องสวดกุศลธรรมาให้สวดในตัวเองนั่นแหละ นั่งก็ให้สวดยืนเดินนั่งนอนให้สวดกุศลาให้พิจนาความฉลาดแก้ความโง่ของตัวเองความโง่นั้ำพาให้คนอิดรับความทุกข์ความลำบากความฉลาดไม่ได้พาทําให้เป็นอย่างนั้นความฉลาดที่กิเสเษสันนั้นมาให้เป็นความฉลาดมันมันก็เป็นความโง่ถ้าเป็นความฉลาดเกิดขึ้นมาตามหลักธรรมะคือเหตุผลด้วยแล้วจะไม่มีเรื่องความทูกความฉลาดเกิดมาน่ายท่าไรจะปลดเครื่องทุกข์คือความโง่นั้นเป็นเป็นเหตุมาจากความโง่นั้นให้หมดไปโดยลําดับ นี่แหละกุศลานูกตต้องอุกนาตรงนี้นเหตุประโยชน์อรมันปฏิโยมันเกิดจากอะไรเหตุประโยชน์อะไรเป็นเหตุเป็นปจัจจัยก็หัวใจของคนเรานี่อย่างพระอาตชี่สัส่แสดงจากะารีบุตรยะตมาเหตุปภวานะ่ะทงหลายเกิดจากเหตุเหตุประโยชน์อะไรเป็นเหตุนะก็ใจเป็นมหาเหตุเนี่ยมันเป็นปัจจัยก็เอื้อออกไปอย่างนี้ตอนน่อเมืองเป็นขั้นแหนงไปโดยลำหนับ ก็ไปจับใจนี้อวิชชาพญาสังคาแลเลื่อยไปเรื่อยมาทั้งถึงเชมุริโยโหติมันก็ล้วนแล้วต้องเป็นเรื่องของกิเลสเป็นเหตุเป็นใจเกี่ยวเนื่องกันออกไปเมื่อแก้ที่ตรงนี้แล้วก็อวิชชาวัตถุวเัเสธมีราคาไปเลยจนทั้งถึง,งนียโทโหติไงดับตรงนี้แล้วมันดับไปหมดเหมือนกับต้นไม้เราถอนออกมาขั้งล่างแล้วกิ่งก้านสขาขาดอกใบไม่ต้องถามมันละมันดับตายไปด้วยกันหมดไงถ้าถอนรากแก้รากถอน่ขึข้นมาหมดแล้วมันไม่มีอะไรเหลือ ถอนกิเลสจะต้องถอนที่ตรงนี้พิจารณาตรงนี้สวดกันทำไมสวดไม่มพิจารณาเหตุพิจารณาผลทำเอาโอ้เ้ามีเหตุมีผลทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่จะสอน้คนโงส่สวดแบบมึงโงส่สวดแบบแบบนั้นคำหนึ่งถามไม่ได้แล้วคนนั้นไม่รู้เรื่องเขาพาทำมาทำบ้าให้ทำไปเหมือนทำโอ๋เจ้าสอนคนให้โง่อย่างนั้นไม่ตรงกับความจริงคือศาสนาออกมาจากผู้ฉลัก ทำเป็นสิ่งที่ประกอบด้วยเหตุผลทุกทสิ่งทุกอย่างทุกแง่ทุกมุมแต่เวลาเราปฏาิบัติเอาแบบกลุ่มดาวเอาความง่ายๆเ่ญญานัว่ามันก็เข้ากันไม่ได้เลยศาสนาเนื้อแต่แต่ชื่อมนับถือศาสนาหาผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการนับถือศาสนามันก็ไม่มีเพราะถือแต่ป็นพิธีเฉยเวลาจะหลับจะนอนก็ว่าพระโปเล่โปเล่โปเล่โปเลวอารามาโตเกือบจะไม่จบจะตายซะก่อนแล้วเนี่ยล้มก้อวลไปเียว่ายท่าแล้วก็ดีใช่เพียงเท่านั้น นิดหน่อยฉะนั้นดีใจแล้วไม่พิเศษแล้วว่าการว่าอย่างนั้นมันไม่เกิดประโยชน์แต่มันไอ้สิ่งที่มันจงูีเรานั้นเราไม่ได้คิดนี่สิอะไรพาให้ทาอ่อนแอถึงขนาดนั้นคืออะไรนั่นให้เป็นจริงเป็นจังกว่านั้นบ้างไม่ได้หรือนั่นตรงนั้นเราจะให้คิดตรงนั้นทั้งหน่อยแล้วอะไรๆมันจะได้มีจริงมีจังมีดีมีเหตุมีผลขึ้นมาหลักศาสนาไม่จะปรากฏแก่โลกเรื่องความจริงจังเรื่องมันเป็นอย่างนี้ทึงนี้พูดอย่างนั้น Ah, no, siento vamos